คุณผู้ชมคุณผู้ฟังกลับไปที่เรื่องจับขั้วตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ทั้งภูมิใจไทยทั้งเพื่อไทยต่างก็แข่งกันรับเงื่อนไขของพรรคประชาชน
รับทุกข้อ
ไม่ว่าเรื่องยุบสภาไม่ว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญโดยสสร
ค่ะ
ดังนั้นในกลุ่มจิ๊กโก๋เขามีคำถามคำถามหนึ่ง
ถามว่า
ส้มมีโอกาสถูกต้มกี่เปอร์เซ็นต์
ไปกันที่นี่เลยนักวิชาการท่านนี้ค่ะดรธนพรศรียากูลผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายสวัสดีค่ะอาจารย์ธนพรค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่นายสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ ขอคำถามเดียว
ฟันธงเลยส้มมีโอกาสถูกต้มกี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม
อ่ะคำถามเดียวเลยอืม
ครับ ได้ครับคือถ้าเลือกเจ้าบ่าวสีแดงก็โดนต้มร้อยเปอร์เซ็นต์เลือกเจ้าบ่าวสีน้ำเงินก็โดนต้มเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้า
นะครับคือโดนต้มทั้งคู่พี่
ทำไมเจ็ดสิบกับร้อยอ่ะอืม
นะครับคือแดงเนี่ยง่ายๆเลยพี่อย่างที่พี่พูดตอนต้นรายการเนี่ยอาจารย์ชัยเกษมไม่ไปมันก็ต้มอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยคือนายกตามกฎหมายถ้าส้มไปยกมือให้แดง
อืม อืม ใช่
เอานี้ถ้าอาจารย์ชัยเกษมไม่มารับรู้รับทราบพอถึงเวลานั้นบอกผมไม่รู้ผมไม่ทราบอันเนี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกอันนี้จบไปหนึ่งเรื่องเลิก
โอ้ ใช่
นะครับ
ชัดเจน
ใช่
ครับผมอันที่สองเนี่ยน้ำเงินเนี่ยนะครับพรรคสีน้ำเงินเนี่ยมีสสน้อยกว่าส้มอยู่ครึ่งหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะต้มส้มเนี่ยส้มก็นวดได้
ครับ
นะครับพูดตรงๆเก้าอี้คุณอนุทินน่ะจะอยู่จะไปเนี่ยมันอยู่ที่เสียงของสีส้มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่สีน้ำเงินจะต้มส้มสำเร็จเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าสีแดงต้มสำเร็จเท่านั้นเอง
อืมอืม ครับ
อืม
ครับคือไปข้างไหนก็โดนต้มพี่แต่ต้มแบบไหนล่ะแบบที่คุณไอติมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยถูกแล้วว่าต้มแบบไหนที่พรรคประชาชน control ได้มากกว่ากัน
ครับ
อืม
นะครับมันมีอยู่แค่นี้ครับไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับ
ครับ การที่การที่อาจารย์ชัยเกษมไม่ได้ไปร่วมเจรจากับพรรคประชาชนด้วย
ครับ
อาจารย์พรรคพรรคเพื่อไทยเขาคิดอะไรอยู่
อืมทำไมเขาไม่ให้ไปหรือว่าเขาคุยกันยังไงไม่ลงตัวยังไง
ก็ต้องบอกว่า โอ้โหพี่เปรียบเทียบง่ายๆอนุทินไปเองหลังหนึ่งชั่วโมงมติพรรคภูมิใจไทยรองรับนะครับว่าพร้อมปฏิบัติตาม
อืม
เอาเป็นว่าฝั่งสีแดงชัยเกษมไม่ไปและจนถึงวันนี้นี่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยครับมติพรรคสีแดงและพรรคที่ไปเนี่ยยังไม่ออกมารองรับเลยแม้แต่พรรคเดียวแถมคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนยังบอกว่ามติกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ก็ไม่ได้ตอบรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานว่าไปรับเงื่อนไข
อืม
สามสี่ ข้อของสีส้มนะฮะ
อืมอืม
มันก็เห็นแล้วพี่ว่าความมั่นใจเนี่ยนะครับระหว่างข้างไหนอ่ะมันโดนต้มมากกว่ากันวันนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม
สีแดงเนี่ยถ้าถ้าไปเนี่ยนะครับก็โดนต้มมากกว่าสีน้ำเงินแน่ๆนะครับ
อ๋อ
ชัดเจนละ
ครับผม
จริงๆ
ชัดเจน
ครับชัดเจนครับสั้นๆง่ายๆครับผมชัดเจนในตัวครับ
มันชัดเจนอยู่ในตัวแล้วนะ ชัดเจนกับที่เรา เปิดประเด็นตอนเบรกแรกเลยหรือเปล่า
ได้ครับคือถ้านายกตัวจริงไม่ไปเนี่ยพี่
อืม
พอถึงเวลานะเป็นนายกตัวจริงเนี่ยเป็นยุบสภาเป็นโน่นเป็นนี่ได้เนี่ยอาจารย์ชัยเกษมบอกผมไม่รู้เรื่องว่าคุณไปคุยอะไรกันเนี่ยมันก็จบ มัน
อืม
ใช่
โดนต้มร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของจริงของแท้แหละนะครับ
ใช่ใช่
อ่ะตอกย้ำละชัดละ
ครับผม
และและอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์
ว่าพรรคส้มเลือกใคร
ส่วนประกอบของความเป็นรัฐบาลใหม่ที่จะตั้งในอนาคตในอีกไม่กี่วันในอีกในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อืม
ดูส่วนผสมดูโครงสร้างของรัฐบาลทั้งฝั่งสีแดงนี่
ครับ ครับ
มันยุ่ยมันพรุนไปหมดแล้วมันไม่เหลือใครแล้วนะ
อืม
เอาที่สั้นๆนิดเดียวนะวันเนี้ย
ฮะ
ผมว่านายใหญ่อะไปเช็คจำนวนสสเพื่อไทยก่อนว่าจะอยู่ครบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไหม นะครับอันนี้ง่ายๆเลยเพราะวันนี้หายไปแน่ๆสามสิบ
ครับ
นะครับและคืนนี้จะหายอีกสิบพรุ่งนี้จะหายอีกสิบ
โหห้าสิบเลยเหรอ
นะครับ ฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะข้าวหน้าไก่ที่บ้านป่าลอยต่ออร่อยมากบอกได้แค่นี้
อืม
อ๋อข้าว
อืม
นะครับคุณอนุทินไปกินมื้อเดียวเนี่ยโง่เฮงเป็นนายกราศีจับเลย
หน้าไก่อร่อย
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสามสิบเนี่ยที่ไปคิดเอานะครับหรือคุณผู้ชมไปคิดเอาว่า
อืม
นอกจากหน่วยนับเป็นคนแล้วเนี่ยหน่วยนับเป็นอะไรได้ด้วยก็ลองไปประเมินกันเอานี่บอกนายใหญ่ด้วยความเป็นห่วงนะครับ
โอ้
อ๋อ
อืม
นับเป็นกิโลเหรอฮะ
<laughs> ต้องให้ต้องให้พี่ดนัยกับกับคุณอมรรัตน์ไปลองทานข้าวหน้าไก่กับลุงป้อมดูครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ
อื ม
ผมไม่กล้าไปแล้วครับ
ก็อาจจะนับเป็นจานก็ได้ครับพี่
อืม
ข้าวหน้าไก่สามสิบจานครับพี่ครับ
อ๋อ
เอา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 ขอบคุณ
อ่ะชัดเจน
ครับผม
มากอาจารย์
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ธนพรคะ
ครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์ธนพรศรียากูลค่ะ จริงๆคำตอบก็ชัดเจนนะ พอฟังแล้ว อืม
คือไม่ต้อง
จบแล้วล่ะ เอ็นเกม
ผมชอบสไตล์การวิเคราะห์แบบนี้ไม่ต้องเออระเหย
เอาสั้นๆง่ายๆ ไม่ต้องขี่ม้าเลียบค่าย
ไม่ต้อง ไม่ต้องชักม้าชมเมือง
อืม
สั้นๆชัดเจนเห็นเป็นรูปธรรม
เข้าประเด็น
ทางสีน้ำเงินเนี่ยหัวหน้าพรรคเข้าไปเองว่าที่นายกเข้าไปเอง
มติพรรคออกมารองรับทันทีเออชัดเจนเนอะเป็นระบบ
และมีแถลงการและมีแถลงการ แสดงจุดยืนของพรรคที่เป็นทางการด้วยแต่
ใช่ แล้วมีมติพรรครองรับ
พรรคเพื่อไทยนี่มังงุมางาหลา
อืม
กว่าจะไปคุยกับเขาอย่างเป็นทางการก็ต้องรอถึงวันที่สามสิบเอ็ด
เมื่อวานนี้ช้าเกิน แล้วไปคุยก็ไม่ได้ตัวจริงที่จะเป็นนายกตัวจริงไปนั่งรับปากให้เขาได้เห็นหน้าเห็นตา ให้เขาได้สบสายตาอีกต่างหาก
เออ
อืม
เอา
จบละ
จบ